แปลง nvme M.2 เป็น SSD แบบพกพา เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ทั้งเล็กทั้งเร็วและแรง หลากหลายการใช้งานจะเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง yukifix และอยู่กับผมโจอาเกียวนะครับ ในท้องตลาดนะครับ มี SSD นะครับ ขายมากมายเลยนะครับ ถ้าจะเป็นทั้งแบรนด์ต่างๆ มีทั้งหลายราคาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากมายนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาประกอบ SSD แบบพกพา ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน โดยเฉพาะเอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตทั้ง iOS และ Android นะครับ และยังมีขนาดที่เล็กและเร็วแรงด้วยนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ มีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ คือกล่องสำหรับใส่ SSD M.2 นะครับ แบบนี้ ผิดด้าน แบบนี้ อย่างนี้ฮะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวของ Orico นะครับ เป็นยี่ห้อของ Orico นะครับ ตัวนี้นะครับจะส่งข้อมูลได้ถึง 10 กิกะบิตเลยนะครับ แล้วก็เป็น Type C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องนั้นมีอะไรนะครับ มีอะไรแถมมาบ้างนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือตัว M.2 นะครับ NVMe M.2 ตัวนี้ ผมจะใช้เป็น WD Black นะครับ SN 700 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 500 GB นะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันครับ ประกอบเสร็จแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็มีอุปกรณ์ทั้ง 2 ชิ้นนี้แล้วนะครับ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวของ Orico นะครับ เป็นรุ่น M2PV-C3 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะ NVMe M.2 ที่มีบากเดียวเท่านั้นก็คือตัวแบบนี้นะครับ ที่มีร่องแบบนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะแกะกล่องเลยครับ ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับผม นี้เลยอันดับแรกก็คือเป็นยางกับน็อตนะครับ ยางยึดตัวบอร์ดกับน็อตนะครับ แล้วก็สาย USB ตัว 3.1 นะครับ Gen 2 to Type C นะครับ แล้วก็สาย Type C to C นะครับ สายนี้ก็ดูแข็งๆนะครับ เหมือนจะคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้เป็น เหมือนยางระบายความร้อนนะครับ เหมือนซิลิโคนระบายความร้อน ครับผม แล้วก็คู่มือที่ไม่เคยอ่านนะครับผม แล้วก็ไขควงนะครับ พระเอกของเราก็คือตัวนี้ เป็นแบบนี้ครับ นี่ ถ่ายข้อมูลได้ถึง 10 กิกะบิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไขน็อตดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ไขควงที่เขาให้มาก็ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วน M.2 ผมก็จะใช้เป็นWD Black นะครับ ซีรีส์ SN 700 นะครับ ตัว 500 GB นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ดูก่อนว่า ปากของเรามันตรงกับของอุปกรณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าตรงก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมจะ ติดอันนี้ก่อน ติดซิลิโคนตัวระบายความร้อนก่อน ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผม แต่กล่องนี้เป็นพลาสติกนะครับ อ๋อ อันนี้ถอดได้ด้วย เป็นพลาสติกครับ ตัวนี้ ก็ โอเคอยู่นะครับ เรามาประกอบกันเลย ผมก็จะแกะตัวนี้ออกเลย สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ เพราะว่าการระบายความร้อนที่ดีมันไม่สมควรจะมีอะไรมาบังนะครับ แกะออกไปเลย นี่อย่างนี้ แล้วก็เอาซิลิโคน ที่เขาให้มานะครับ แกะแล้วแปะลงไปนะครับ แบบนี้เลย โอ้โห พอดีเป๊ะเลยอะ แบบนี้เลย แปะเปรี้ยว แปะใหม่ได้ โอเค ก็เย็นๆนะซิลิโคนตัวนี้ แล้วเราก็ทำการ ใส่ ลงไปแบบนี้ ของแถมมาดูว่าของแถมที่เขาให้มาเอาไว้ทำอะไรนะครับซียางตัวนี้นะครับ อ๋อยางตัวนี้ไว้ใส่ตรงนี้ครับ นี่อันนี้ออกก่อน นี่ไว้ใส่ตรงนี้ครับ แล้วใส่ลงไปแบบนี้ ลงไปในรูของน็อตครับจากนั้นเราจะมาแกะนี้ อีกด้านหนึ่งมันจะมีสกอตเทปเหมือนกันครับ แบบนี้เลย ยึดได้จริงๆด้วย แล้วเราก็มาใส่ฝาปิดนะครับ ปึ๊บ แน่นอยู่นะไม่มีเสียงเลย แล้วก็ใส่น็อตครับ ปึ๊บเรียบร้อยนี่เขย่าไม่มีเสียงเลยครับเพื่อนๆ นี่ไม่มีเสียงอะไรเลยแปลว่า เขาออกแบบมาได้ดีพอสมควรเลยดีเลยล่ะออกแบบมาดีเลยล่ะไม่ก๊อกแก๊กนะครับ โอเค อะไรนี้เราก็เก็บไว้เผื่อ มันหายอะไรอย่างนี้ ส่วนสายนะครับ ก็ ผมจะใช้แต่ Type C นะครับ C to C นะครับ เอาไว้ใช้กับ iPad นะครับผม อุปกรณ์ลืมเก็บ ไขควง โอเคประกอบง่ายๆแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะแกะตัวนี้นะครับ C to C นี่เล็กๆแบบนี้เล็กๆแรงๆ หลากหลายการใช้งานฮะเป็นไงสวยๆเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองเทสนะครับว่ามันสามารถใช้กับพวก แท็บเล็ตสมาร์ทโฟน iPad ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้มันยังใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่า SSD ที่เป็น M.2 นะครับยังไม่เคยใช้งานนะครับ ก็จะทำการ ทำให้มันหาเจอก่อน เดี๋ยวเราจะลองไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาทำการ ต่อนะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับเราก็ต้องดูก่อนนะว่ามันไม่ขึ้น ไม่มีขึ้นเลยนะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วสายไดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ ตัว My Computer นะครับ ไปที่ Disk Management นะครับ มันก็จะทำการค้นหานะครับผมว่า ไฟล์ของเรานี่ ไม่ใช่ไฟล์ของเราดิสของเราที่เพิ่งใส่เข้าไปนะครับ ยังไม่มีการเปิดใช้งานนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็คือ คลิกขวานะครับ เลือก New Simple Volume นะครับ กด Next ไปเรื่อยๆเลยครับ ปึ๊บ มันจะทำการ format ให้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไดขึ้นมาให้เรานะครับ เราเปิดคอมอีกรอบหนึ่ง มาแล้วนี่ครับตัวนี้ เราก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ แล้วแต่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เทสนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ และเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา ลัส ไฟล์ต่างๆนะครับ เข้าไปใน ตัว ไดรฟ์อันใหม่ที่เพิ่งทำนะครับ เป็น M.2 นะครับ ใส่ลงไปมันได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะทั้งหมดนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาทดสอบการใช้งานกันครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้เลือก iPad Pro 12.9 นะครับ ตัว M2 นะครับ มา ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราจะ ใช้ตัวนี้ที่เราเพิ่งใส่ไฟล์กลับมานะครับ ต่อเลยครับ ดูว่ามันสามารถอ่านได้หรือเปล่านะครับ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ นี่ไงมาแล้วตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม After Effects Picture Style ฟอนต์ โลโก้ เพลงของ Facebook เพลง YouTube เข้ามาหมดนะครับ นี่ แล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วด้วยนะครับ ไม่ช้าเลยนะครับ เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ เห็นไหม เร็วมากเลยนะครับ เราสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ไม่มีการหน่วงอะไรเลยนะครับ ดูเพลงกันบ้าง สามารถเปิดได้ไหม เปิดได้เลยนะครับ ถือว่าเร็วมากๆนะครับผม กอได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราลองกอดู กอได้เลยไม่หน่วงเลยนะครับ ไม่มีหน่วงเลยนะครับ ยกปากกาขึ้นปุ๊บวิ่งต่อทันทีเลยนะครับ ยกปากกาขึ้นรันทันทีครับ นี่รันทันทีครับ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ ยกขึ้นรันปุ๊บเลย ยกขึ้นรันปั๊บเลย แล้วก็รันได้เร็วมากด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้า iPhone ใช้ได้ พวก iPad ใช้ได้ Android ใช้ได้ 100% ครับผม ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับตัว M.2 ที่เป็น SSD ที่เราประกอบขึ้นมานะครับ ก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ